ภารกิจในวันนี้นะครับกับรายการของเรารายการคิดเปลี่ยนโลกครับก็คือการปลูกฝังวินัยจราจรให้กับน้องๆอนุบาลเนาะ
ใช่ค่ะ
โดยดีเจบุ๊คโกะของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
การปลูกฝังวินัยจราจรเนี่ยใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะแต่แค่ใช้ความอดทนแล้วก็ความเป็นมิตรกับเด็กๆน้องๆ
โอเค
ช่วงที่แล้วได้เห็นไปแล้วนะครับว่าทฤษฎีของน้องๆแต่ละคนก็
ฮะ ใช้ได้นะ
ใช้ได้เลยพอสมควรนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ปฏิบัตินะครับคุณผู้ชมปฏิบัติน้องๆจะปฏิบัติได้หรือไม่และบุ๊คโกะจะทำภารกิจปลูกฝังวินัยจราจรให้น้องๆสำเร็จหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
เด็กๆจ๋าหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะปั่นจักรยานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้พี่จะพาไปเที่ยวนะนี่ข้างหลังเราเป็นอะไรเนี่ยมองมาสิ อะไร อนุสาวรีย์มีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก
หนูเคยไปกินแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปอีกจะไปเสาชิงช้าด้วยพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วปั่นเลยแล้วตามลูกศรนะไปเลยลูกเบนเซ่ไปลูกเดี๋ยวพี่บุ๊คโกะจะเดินตามไปนะ
เราก็ต้องเดินตามไปด้วยค่ะ
อย่าชนกันนะคะ
เด็กบางคนยังขี่ไม่เป็นเลยนี่
ได้ยินไหมคะลูก
ไม่เป็นเลยค่ะบางคนไม่เป็นเลย
ดูลูกศรนะคะลูกลูกศรนะคะ
ก็อนุบาลอะเนาะเด็กมาก
ชิดซ้ายค่ะลูกชิดซ้ายค่ะ ชิดซ้ายค่ะลูกตรงนี้ค่ะลูกศรอยู่ด้านนี้ค่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
หนูอยู่ด้านซ้ายนะปั่นด้านซ้ายอย่างเดียวด้านขวารถชนพอดีจอดกันค่ะ เมื่อกี้ชนกันเหรอ ครับหนูต้องดูกฎจราจรดีๆนะคะลูกจอดก่อนระวังระวังระวังลูกอย่าเบียดกันค่ะพี่บกบบอกสอนว่าไงเราต้องอยู่ทางด้านอะไรคะซ้ายมือของเรา
ทะเลาะกันเริ่มแล้ว
ต้องอะไรลูกอะไรคะอะไรคะ
อะไร
ไม่เล่นกันนะคะลูกเดี๋ยวมันเจ็บกันนะคะโอม
หนีบมือ
หนีบมือ
ขาด้านอะไรลูก ซ้ายอะไรคะ
นี่ใคร
โอม
น้องโอม
ด้านซ้ายมือนะคะตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่เสาชิงช้าแล้วเสาชิงช้ามีอะไรที่สำคัญมนนมสดสำคัญจริงๆบอกตรงคำนี้ว่าต้องกิน
โอ้ตาย เอาแต่ของกินพวกโกเอ้ย
พร้อมหรือยัง
โอ้
เด็กๆก็จะบอกว่ามีวัดแน่เลยเปล่าค่ะมนนมสด
พร้อมแล้วขับไปด้านซ้ายเลยค่ะ อย่าเบียดกันนะคะอย่าแซงนะคะ ด้านซ้ายไม่ใช่ด้านขวานะลูกด้านขวาถนนสวนมารถชนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆค่ะทุกคนค่ะฟอร์จูนฟังพี่ค่ะลูกเราถึงสะพานพระราม8แล้วนะคะสะพานพระราม8มีอะไรสำคัญปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาอร่อยมากจริงบอกตรง
โอ้ตายตาย
อ่ะไปเลยปั่นไปลูก
ไม่พ้นเรื่องกินนะคุณโก
ค่ะ เด็กก็จะตรงนี้มันจะเป็นเนินไงคะ
โอ้แล้วก็ปั่นยากแล้วปั่นยาก
เด็กก็จะไม่มีแรงละเริ่มไม่มีแรงแล้วก็จะแบบขับตกขับอะไรเพราะมันเป็นเนินขึ้น เห็นไหมคะ
เด็กๆน่ารักมากนะคะพูดจาแบบ รู้เรื่องมากๆเลยอะค่ะ
จริงหรือเปล่า
น้ำเสียงประชด
แต่เลิก
จริงหรือเปล่า
จอดตรงนี้ค่ะ เด็กๆจ๋าหันหน้าให้ผู้เกาะแล้วเหนื่อยไหมคะ ข้างหลังหันไปมองข้างหลังเขาเรียกว่าอะไร ภูเขาทอง ภูเขาทองมีอะไรสำคัญตาน้อย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผัดไทยประตูผี
ผัดไทย
เราจะพาเด็กๆไปกินผัดไทยประตูผีกัน
เป็นการฝึกภาคปฏิบัติที่อร็ดอร่อยมากครับ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3น่ารักอ่ะ
และเมื่อฝึกภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติกันเสร็จแล้ว ก็ต้องทำการทดสอบกันต่อเพื่อรับใบขับขี่จูเนียร์วันนี้เราเลยพาเด็กๆ มาทดสอบกันที่สตูดิโอครับ ขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลสุดารักษ์ครับ
เด็กๆมา มานี่มานี่มานี่วิ่งเร็ว มานี่เลยเรียงแถวกันครับโอ้
ตายละ
เป็นไรครับ
นี่น้องโอมในตำนานโอ้
ทั้งหมด แถวโอมมองอะไรพี่โก้ลูก
น้องโอม
โอมมีปัญหาอะไรพี่โก้เปล่าลูกทั้งหมดแถวตรง
อ๋อ
คนแรกชื่ออะไรครับ เราอะชื่ออะไรครับ
อ๋อ สวัสดีครับชื่อบุ๊คโกะครับ
สวัสดีค่ะเมเม่ค่ะ
เมเม
เมเม
่
อายุ
่
นะคะ
เท่าไหร่แล้วคะ
5 ขวบค่ะ
อ๋อโอเค
5 ขวบ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคมชันบุญประจักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเบนครับสวัสดีครับหนูชื่อน้องทิพย์ครับหนูชื่อน้องโอครับ
โอมอายุเท่าไหร่ลูก
5 ขวบครับ
แล้วปีหน้าจะอายุเท่าไหร่ลูก
หนู
ไม่รู้อ่ะ
ศิวพลจนนท์ครับชื่อเล่นชื่อว่ามอตนอยครับ
มดตะนอย
อ๋อมดตะนอย
เด็กปั้นเลยนะเนี่ยคนนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้เราจะทบทวนก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่น้องๆเรียนไปเนี่ย
ครับ
น้องๆจะจำได้หรือไม่
อ๋อเหรอฮะไฟ
เออ
น้องมดตะนอยครับ ไฟเขียว แปลว่าอะไรครับ
ให้รถไป
อ๋อเก่งมากเลยอ่ะ
น้องโอมครับ ไฟเหลืองแปลว่าให้รถยังไงครับ
เตรียมพร้อมครับ
อ๋อเตรี
ไฟเหลืองเตรียมพร้อมก็ถูกนะเตรียมพร้อมจริง
ยมพร้อม
ก็เตรียม
ก็ได้นะ
เตรียมพร้อมหยุดหรือว่าเตรียมพร้อมไปครับ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมหยุด
อ๋อ
อ๋อ
น้องเบนครับ ไฟแดงครับ
แปลว่าหยุดเลยครับ
ให้หยุดเลยนี่
เห็นไหม
อ๋อฮะ
น้องเมเม่ครับถ้าไฟไหม้อะครับ
ทำไงครับไฟไหม้
ทำไงครับ มดตะนอยครับ
พี่แปลกพี่แปลกไป
ถ้าไฟไหม้ต้องทำไงครับ
ดับเพลิง
นี่
เนี่ย
นี่
เด็กปั้นเห็นไหมบอกว่าเด็กปั้นเด็ก
เนี่ย
โอ
ปั้นมดตะนอยอ่ะ
โอ้
มครับถ้าน้ำท่วมต้องทำไง
ดับเพลิง
ดับเพลิ
ครับ
งโอเค
เล่นเร็วมากอ่ะ
น้ำท่วมเราก็ต้องดับเพลิง
อ้าวผิดตรงไหนก็ใช้น้ำที่ท่วมมาดับเพลิงไง
ใช่ ถูก
เอาน้ำท่วมเนี่ยมาดับเพลิง
นี่คือเด็กปั้นเลยนะ
เด็กปั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็ให้บุ๊คโกะนะครับเป็นคนแจกใบขับขี่จูเนียร์ให้กับเด็กๆทั้ง4คนเลยคร บ
ทนายครับ
สุดยอดอยากให้น้องๆทุกคนนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับได้ลองฝึกแบบนี้ผมว่าสนุกดีคุณบุ๊คโกะมีอะไรอยากจะเสริมไหมครับ
ก็จริงๆแล้วการขับขี่เนี่ยเราก็ควรจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะอย่างที่บุ๊คโกะพาน้องๆไปเรียนรู้กฎจราจรตั้งแต่เด็กๆก็คืออยากจะให้แบบว่าเวลาน้องๆนั่งรถก็อาจจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ได้พอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นก็ได้รู้ว่ากฎจราจรเป็นสิ่งที่สำคัญต่อท้องถนน
และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆนะครับสามารถส่งเข้ามาร่วมแข่งขันทางความคิดได้นะครับร่วมสนุกกับ Facebook ของเรานะครับและแน่นอนผู้ที่ร่วมสนุกกับเรานะครับเรามอบของขวัญจากโตโยต้าตุ๊กตาพี่ใบไม้ รับไปเลยครับ
วันนี้ก็หมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะลาคุณนะฮะไปด้วยเสียงเพลง
ถูก
ที่ผู้โกะได้สอนน้องๆด้วยในวันนั้น
3 4
ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ ไฟเขียวรถหลั่งไหล ไฟเหลืองเตรียมหยุดไว้ไฟแดงเมื่อไรให้หยุดทันทีไฟแดงเมื่อไรให้หยุดทันที
ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ